นะคะ พี่น้อยพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ตีมานำเสนอนี่ค่ะน้ำจิ้มถั่วตัด หอยแครงหอยนางรมนะคะเนี่ยค่ะ มือวันนี้จะมากินห่อเมี่ยงกันนะคะนี่ค่ะห่อเมี่ยงหรือว่าห่อหอยนะคะห่อหอยนางรมนะคะมีผักวันนี้มานำเสนอมีผัก อีเลิศหรือว่าผักบัวชมพูนะคะนี่หัวข่าอ่อนๆปลูกเองนะคะ หัวข่านะคะก็บักพริกบ้านเรามะเขือ แตงกวา ข่าตะไคร้หัวหอมหอมบัวหอมซีป้อมหอม อ่าแค่วเลื่อยนะคะนี่ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้จะเป็นหอยนางรมนะคะ หรือว่าหอยหวานนะคะ อันนี้จะเป็นหอย อ่าแครงนะคะ เมนูเด็ดคือน้ำจิ้มถั่วตัดนะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนมากินด้วยกันนะคะ เมนูตีวันนี้ตีเอามานำเสนอเป็นเมนูอาหาร หอยแครงนะคะ หอยแครงน้ำจิ้มถั่วตัดแซ่บๆนะคะ เผ็ดๆนะคะ มาค่ะ ทุกคนมากินด้วยกันค่ะ โอ้ยมีแต่อาหารบ้านๆนะคะ อันนี้จะเป็นอาหารทะเล อันนี้จะเป็นอาหารบ้านเรานะคะเนี่ยค่ะ โอ้โห เนี่ยค่ะ ก็ลืมผักเกษตรนะคะ มีผักเกษตรด้วยนะคะ แล้วก็ผักนี่ค่ะ หอมสะระแหน่นะคะเลยค่ะ ลงมือกันเลยค่ะ